สวัสดีครับฮัลมหลบเวยมิงหลาบัสดิเนตารุกูจานอชาไทยครมาประจำพิธีใ้เป็นงานศากันบัตโตหูซาดิจตารุบันตุไปจะดิเนติงานปิแม่ันบัตเป็นงานศาโตม้าสรุทางว่าเนต่อว่าสุดเลยจออุตไปเราวทางว่าสุดฮุปมีเนต่อว่าสุดฮะเชิดแล้วมาสรุปทออาโมทางวออวาไม่อ็นว่าทางว่าสุดฮะฉลุดมีสักลุบุไป ตัวโอบโต,ตัอวอาวาไม่เอวว่าตัว่าสาระสรุปขีดฉบัยเอาปิดชาวที่มาในเมเจอรมาเขาสุรากะสรุปตู่เอาปเนาะเขาสุราตู่าำว่าสระเมเดชา้างจอมจมัชื่ออะไรเอาปเนะนาะจมันน่ะแม่ปาเลสุราโกตูกะเมเดเขาทำว่าชันชื่ออะไร อันงตูกาน้องจะมาสลองช่างสระจะมาต่อว่าสระยังขีเรศเลยชันชื่อเจจะมาไหนไมเจนูยังขีไล่เรศเลยแล้วตรงสซาจะมาจะรอเขาตูกาเด็ดทางว่านี่เด็ดวันนี้วันนี้สราสลองทีนี้วันอะไรปานนี่เลยเขาทางว่าวันนี้วันอะไรทีนี้ปานนี่และสุราตูกาปาร์นี่และดีเด็ โภคสุรากะจนต่อว่าเฉวันนี้วันพุดวันพุดรายสรุปบดูนี่จันโงไล่ไแกจุน่กะปูดูนี่สุดาหูเลยเขาสุรากะสุปตูทำว่าเมเดชันจะมาว่างสุราสรดอาเดเอาสิว่างไหมสวยอาราเขาทำว่าชันว่างไหมตูกามเมเดจะมาอาราสุราเลย มาส่วนฉลูกาช้างหลาจมาตว่าตว่าสาฉลุปีเดวังขาอาบาเรเช่เเนาะจมาปีไรเดอาเรสุไแม่อเมริกาเดถามว่ามีเดพ่อจะกลับบ้านกี่โมงเเนาะพ่ออเมริกาเดกลับบ้านสละฉลุปยานี่กี่โมงสะบปะรดในอเมริกาปะรนเป็นลามเล่ลูกอเมริกามีเดะเเนาะ พอ่ออเพกาเนีถาว่าออสรีตต่อว่าสามจมพีเนประมาณสราประมาประมาณสระกาฉลว่าดีไม่ยาวเข่งีนอยู่มาสรวเช่าในไม่ยาวเข่งคนในไม่ยาวเข่งอ,อยู่โซนโซเลยเอาไปเนาะสามทุง่งออสรี่สอทงอทุงสองทุ่งสว,ชวเช่าในเอาไปเนาะเสียงพอ่อ ่ว่าประมาทส่งถุนเช่นไหน,บบยยนประโขกอย่างพีกาลาเลเม่ยรู้กาปาโลเน่สีไล่งเฮเพื่อแต่งเจงกะชาวว่าเม่เด็กเราจะไปที่ไหนเราจะงานูจะไปที่ไหนเปเนยาตัวเจ้ามาเทเด็ดเอาไปเนาะแต่งเจงกะจอวเน่งานุเปเนตัวเจ้ามาเด่เอาไปนเ,ยายาเนาะพอตว,ว่าผมจะนอนตอว,ว่าสระพีเด่จะนอนพีไล่เด็ด เราจะไปทะเลอาดรมาเปตเลการสี s <S ู่วาจาเลยาลกสีไลนย่เี้นี่ยครูทาว่าครูเซียการ์เนี่ยทาว่าเมร์เน่ทำไมพระเจ้าเลยนักเรียนเจ้านาดีพระเนี่ยมาสายนาดาราเนาจัดเลยเซยการมีเนีเจ้านาดีพระเจ้าลาราเนาจัดเลยนักเรียนตอบว่าเจ้านาดีพระเนี่ตอว่าจะขีเรนรถเต็ม รถะเสือสรุกาะจัดกาไปเดี๋ยวเนะวาะเอาผัวหมอชาวว่าหมอเสือเซลชาวว่ามีเด็กคนไข้ดูนาค่เด็ปวดหัวไหมเขาใกล้นี่ร้าเด็กเอาไปเนาะนคนไข้ต่อว,ว่าคนไข้เสือสราสรุดูนากะต่อว่าสือเซลเด็กไม่ปวดหัวเขามาใกล้ถุงูอย่างฉีเห็ดเด็ก เขาตูการ์เางงวนไหมเอาไปนาะตูตูกาจินีมาสรว,าว่าวาเชเนสีเดชัลว่าเทมาราตามยตว่าเทมาลาไองโลเนียตละลง,ตลงเทอออนะียมเอาไนอ่าอ,อุปมาเขาจิจาได้มาสว่สรลว้าทางว่าสุ่ในสโลงเทียมทางวา่าเอาไนะเขาทางว่าช่างงวนไหม ตูก้ามีเดจะมาเองง่ายนี่ล่ะสุดาเอาไปเนาะโอเค,นะอ,เคอาสวสรุปอสามจะเขาเปลี่ยนประโยคไหม <c oughs> จะอะไรกินเนะาะสรุปประมาณสองตู้มีเดจะมาหนึ่งหมบาลเลยเขาถางว่าชั้นชื่ออะไรแล้ววันนี้มางั้นหนึ่งไหมเจนลูกพี่ายเดชั้นตอว,ว่าชั้นชื่อเจ ตูเมเดจินิปานิเลสุดัเขาถามว่าวันนี้วันอะไรจะนอบพีไลเดบรูเนโพลโตว่าวันนี้วันพุธตูเมเดจะมาอาลราเขาถามว่าช่างว่างไหมจะมาพีไลเดอาเดสุรุลันตอว่าวันค่ะอเมกาเมเดอเพสพันนายจม,มาเลแม่ถามว่าพ่อจักกระป้านกี่โมง พ่อตอว,ว่าประมาทสองทุง่มอพยาเสด็จยานาัยมะถูกเคนยาลาเพื่อนาว่าเราจะไปที่ไหนแต่ไงเจ้างอโยเ,ยโเดะารูเฟตัวจำมาเลยพงตว,ว่าเราจะไปทะเลจนโอพีไเดเป็นในตัวจำเนยค <c oughs> รูชาว่าทํำไมนักเตียมาใส่สยากามีเด,จดเจ้านาดีพระพระเจ้านาจ่าาเล นักเรียนต่อว,ว่ารถเตะเจ้าดาเดินสีแดงทำมากาไปนี่ลูกมอทางว่าคนขายปวดไหมเซียวปวดหัวไหมเซียวงกามีเดดดูนะเขาใกล้นีล่ลังคนขายต่อว,ว่าไม่ปวดหัวดูนาการสีแดกเกาหมูปูเขาทางว่าช้างงวนไหมดูกามีเดดเอ้ยไง่ายนี่ละงจะมาไอ้ยง่าย အလိုမနားစနေမယ်လို့ကြူပါရစေ။ကျားဗီဒီယိုလေးကိုအစောကြီးကြည့်ပေးတဲ့အတွက်ကိုစနေကကျမ်းသာချမ်းသာပါစေ။ဟောဗက်တီဂျူတို့ Time Grammar Botany Lake ကိုသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်တဲ့အတွက် Like and Follow နဲ့ Sharing လုပ်ပေးပါခင်ဗျာ။